สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนากูล คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่ไซต์ก่อสร้างแห่งหนึ่งในนครไทจง เกิดเหตุแรงงานเวียดนามซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่บนชั้น สิบเอ็ด ตกลงมายังชั้น สอง โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าใบหน้าด้านซ้ายของเขาบาดเจ็บสาหัสแทบไม่เหลือเค้าเดิม หลังนำตัวส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตแล้วเมื่อเช้าตรู่วันนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บขึ้นรถส่งโรงพยาบาลเนื่องจากตกจากที่สูง ส่งผลให้บริเวณใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสและหมดสติ
呃，是左边的脸皮这边有翻开，脸皮这边有翻开，然后他的手脚跟他的背部后侧有严重的挫伤。
เหตุเกิดที่ไซต์ก่อสร้างแห่งหนึ่งในเขตใต้ของนครไทจง ช่วงบ่ายวันนี้แรงงานเวียดนามวัย สามสิบสี่ ปีตกจากนั่งร้านบนชั้น สิบเอ็ด แรงกระแทกระหว่างตกลงมาทำให้บริเวณใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัส เช้าตรู่วันนี้เสียชีวิตแล้ว กองตรวจสอบความปลอดภัยแรงงานนครไทจงสั่งระงับการก่อสร้างพร้อมลงโทษปรับตามกฎหมาย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุหญิงที่โดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีฟ้า ชักมีดปอกผลไม้ออกมาจึงถูกดำเนินคดีในข้อหาข่มขู่นะคะ โดยเธอให้การว่ามีปากเสียงกับผู้โดยสารรายอื่น เนื่องจากไม่พอใจที่ถูกเหยียบเท้า ขณะที่เมื่อวานนี้ด้านนอกของรถไฟขบวนหนึ่งก็ถูกคนมือบอนพ่นสีกินพื้นที่เป็นวงกว้าง
รถไฟวิ่งเข้าสถานีในช่วงวันหยุดมีผู้โดยสารขึ้นลงจำนวนมาก แต่ช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน รถไฟขบวนที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ซึ่งกำลังจะออกจากสถานีชีตู่เมืองจีหลง เจ้าหน้าที่สถานีกลับพบว่าตัวตู้รถไฟถูกพ่นสีเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่
没有经过同意给人家乱涂，好像不是很正，不是很正确。
它是有一种创意的一个感觉啊，我觉得还不错啊。
จากข้อมูลรถไฟน่าจะถูกพ่นสีหลังเที่ยวสุดท้ายของคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน บริษัททำความสะอาดไม่สามารถลบออกได้ทันที จึงต้องเปลี่ยนขบวนก่อนปล่อยรถ ส่งผลให้รถไฟล่าช้า ห้า นาที ทั้งนี้การพ่นสีในลักษณะนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนอกจากนี้รถไฟฟ้าไทเปก็เกิดเหตุวิวาทตำรวจรุดไปที่เกิดเหตุและควบคุมตัวหญิงชรา ดูเหมือนว่าผู้โดยสารหญิงรายนี้จะมีปากเสียงกับผู้โดยสารอื่น แต่ระหว่างที่ทะเลาะกันจู่ๆเธอก็หยิบมีดปอกผลไม้จากกระเป๋าออกมา
检警现场查扣水果刀一把，后续由万华分局依恐吓罪嫌侦办。
เหตุเกิดที่สถานีซีเหมินในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หญิงรายนี้ให้การว่าไม่พอใจที่ถูกชายคนหนึ่งเหยียบเท้าในรถไฟฟ้า ทั้งคู่ทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จึงชักมีดออกมา บริษัทรถไฟไทเปกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าอาวุธมีคมอย่างเช่นมีดต้องเก็บรักษาอย่างเหมาะสมก่อนโดยสารรถไฟ ซึ่งทางรถไฟฟ้าได้ติดป้ายเตือนบริเวณทางเข้าออกและในขบวนรถให้ผู้โดยสารเก็บสิ่งของมีคมให้มิดชิด อย่าให้คมมีดโผล่ออกมา หญิงที่ก่อเหตุในครั้งนี้ไม่เพียงถูกดำเนินคดีอาญาเท่านั้น แต่ยังมีโทษปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวันด้วย
ความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นทวีความตึงเครียดหลังทางการจีนประกาศว่าวันนี้จะซ้อมยิงกระสุนจริงในทะเลเหลืองจุดเดิมกับที่เคยเป็นสมรภูมิรบระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเมื่อครั้งอดีตขณะที่ซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่เข้าร่วมการประชุม จี ยี่สิบ ย้ำว่าญี่ปุ่นยังคงพร้อมเจรจากับจีน
ความตึงเครียดระหว่างจีนญี่ปุ่นทวีความรุนแรงต่อเนื่องจีนประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจะซ้อมรบด้วยกระสุนจริงในน่านน้ำตะวันออกของเกาะเหลียวกงในทะเลเหลืองซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญในช่วงปลายสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่ง สถานทูตจีนประจำญี่ปุ่นออกแถลงการเพิ่มเติมว่าหากญี่ปุ่นเริ่มรุกรานปักกิ่งอาจใช้กำลังกับญี่ปุ่นตามข้อบทเกี่ยวกับรัฐศัตรูในกฎบัตรสหประชาชาติทางด้านกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นตอบโต้ว่าบทบัญญัติดังกล่าวหมดยุคไปแล้ว
まあ、我が国としては中国とのさまざまな対話についてオープンでございます。
ซานาเอะทากาอิจินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเข้าร่วมการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ เมื่อเร็วๆนี้กล่าวว่าแม้การเดินทางครั้งนี้จะไม่ได้พบกับหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนแต่ย้ำว่ายังไม่ปิดประตูการเจรจากับจีนช่องแคบไต้หวันกลายเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นแต่กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันชี้ว่าถ้อยแถลงของซานาเอะทากาอิจิไม่สามารถตีความได้โดยตรงว่าญี่ปุ่นจะปกป้องไต้หวันทั้งนี้การรักษาความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นเป็นนโยบายของไต้หวันมาโดยตลอดแต่ปัจจุบันไต้หวันไม่ได้พยายามทำสนธิสัญญาทางทหารอย่างเป็นทางการกับญี่ปุ่นสิ่งสำคัญในตอนนี้คือการลดความขัดแย้งยับยั้งการปะทุของสงครามและรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน
สองวันนี้อากาศดีทั่วไต้หวันนะคะแต่ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปอากาศจะกลับมาหนาวตลอดวันอีกครั้งวันอังคารถึงวันพฤหัสอากาศจะหนาวมากตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอาจลดเหลือ สิบสี่ องศาเซลเซียสประชาชนในภาคกลางและภาคใต้ต้องระวังอุณหภูมิกลางวันกับกลางคืนที่ต่างกันมาก วันจันทร์แดดดีแต่ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาทวีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้อุณหภูมิลดต่ำลงต่อเนื่องกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าเช้าตรู่วันพุธจะเป็นช่วงที่อากาศหนาวที่สุดตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอาจลดเหลือ สิบสี่ องศาเซลเซียสวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีอากาศจะค่อนข้างหนาวอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณชายฝั่งตอนเหนือของเมืองจีหลงภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงกรุงไทเปอาจมีฝนตกเป็นพักๆในบางพื้นที่วันพุธถึงวันศุกร์ภาคตะวันออกจะมีเมฆมากขึ้นและความชื้นเพิ่มสูงขึ้นกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือระลอกนี้จะส่งผลต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์ก่อนอากาศจะค่อยๆกลับมาอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เมื่อวานนี้ที่โถงสถานีรถไฟไทเปมีการจัดพิธีมอบรางวัลวรรณกรรมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่นะคะโดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมจาก ห้า ประเทศรวม หนึ่งร้อยหกสิบหก ผลงานหลังคัดเลือกจนเหลือ แปด ผลงานรางวัลชนะเลิศตกเป็นของแรงงานเวียดนามและยังมีคนไทยได้รับรางวัลด้วย
รางวัลวรรณกรรมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้ว เหงียนทิเฮียงแรงงานจากเวียดนามคว้ารางวัลชนะเลิศจากผลงานที่มีชื่อว่าช่างตัดผมบนดาดฟ้าเล่าเรื่องราวของร้านตัดผมบนดาดฟ้าในตลาดกลางคืนเมืองไทจงที่ไม่รับเงินรับแค่คำขอบคุณ เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงชาวเวียดนามใช้คำทักทายแสนอ่อนโยนเยียวยาหัวใจแรงงานต่างชาติที่มาจากประเทศต่างๆ
Sáng tác tác phẩm này cũng muốn gửi đến những người cùng hoàn cảnh giống như em, coi như là quà tặng.
คุณเขมนัส ศรีหวัลลบจากประเทศไทยคว้ารางวัลชมเชยด้วยผลงานเรื่องอาบน้ำหรือยัง ในฐานะวิศวกรที่ทำงานด้าน เอ ไอ ผลงานของเขาสะท้อนภาพแรงงานต่างชาติที่มีการศึกษาสูงเผชิญแรงกดดันมหาศาลระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริง พร้อมเรียกร้องให้สังคมไต้หวันใส่ใจสถานการณ์แรงงานต่างชาติถูกเอาเปรียบในสถานที่ทำงานอย่างจริงจัง
คนที่ทำงานที่ไต้หวันแล้วรู้สึกว่าโดนนายจ้างเอารัดเอาเปรียบหรือว่า อาอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเป็นเป็นต้นนะฮะก็ ก็อยากอยากให้รู้ว่าที่ไต้หวันมันมีกลไกที่จะพร้อมสนับสนุนเราและพร้อมช่วยเราแก้ปัญหาเสมอครับ
รางวัลวรรณกรรมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ก้าวสู่ปีที่ สิบ แล้วตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ผลงานเหล่านี้ทำให้เรื่องราวชีวิตของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติสะท้อนสู่สังคมไต้หวันมากขึ้นและกระตุ้นให้สังคมใส่ใจประเด็นแรงงานต่างชาติและการย้ายถิ่นฐานมากขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของไฟคริสต์มาสในยุโรปใต้ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ